สวัสดีครับป้าอ๋องป้ายยานะครับ วันนี้นะครับผมได้มีดมาใหม่นะครับ ก็ เรียกว่าใหม่เอี่ยมเลยนะเพิ่งส่งมาถึงมือเมื่อวานนี้เองนะครับ แล้วก็วันนี้เลยเอามาพกใช้นะครับ ก็จริงๆอันนี้อาจจะไม่เป็นรีวิวใช้งานนะครับ แต่ว่าเป็นความรู้สึก first impression แล้วกันนะครับ ในครั้งแรกที่ได้จับนะครับ ก็อันนี้คือแบรนด์ Kershaw นะครับ รุ่น Livewire นะครับ L I V E นะครับ แล้วก็ W I I นะครับ เป็น Kershaw Auto OTF รุ่นแรกนะครับ Out the Front รุ่นแรกที่ Kershaw ได้ทำขึ้นมานะครับ ก็ ถือว่าทำออกมาได้ดี เลยนะครับ ส่วนตัวต้องเรียกว่าชอบนะครับ นี่นะครับ รหัสรุ่น เก้าพัน นะครับ เป็น Matte Tiskin Design นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ตัวนี้นะครับ ถ้าใครเคยดูนะครับ โลโก้ตัวนี้เนี่ย แสดงว่าอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น in-house design นะครับ แล้วก็ใช้เหล็ก CPM ยี่สิบ ซี วี นะครับ เล่มนี้ทำในอเมริกาทั้งเล่มนะครับ นะครับ แล้วก็ตัวด้ามจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ มีการ ทำ texture ทำลวดลายนะครับ โชว์ เนี่ยครับ งาน ซี เอ็น ซี นะครับ มี Wall Curve นะครับ จับขึ้นมาแล้วมันเข้ามือมากๆนะครับ ทุกตำแหน่งที่ควรจะเป็นนะครับ ที่ ต้องมี texture นะครับ อย่างเงี้ยมันช่วยได้เยอะนะครับ เวลาที่ใช้งานจริงๆนะ เวลามีดลักษณะนี้เนี่ย เวลาเราแทงหรือว่าเราจะต้องการจะดึงมีดออกหรืออะไรเงี้ย พวก texture พวกนี้มีส่วนนะครับในการใช้งานมาก นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ย จะบอกว่า เวลาจับขึ้นมาแล้วเนี่ย บีบ แน่นๆเลยนะครับ รู้สึก รู้สึกดีมาก feeling มันจะมันจะเข้ามือนะครับ มันจะเข้ามือ ทุกมุมเลยนะครับ แม้แต่ reverse grip ด้วยนะครับ แล้วก็ชอบอีกอย่างหนึ่งคือไม่มีเขาเรียกว่าอะไร glass breaker นะครับ ตัวนี้นะตูดก็จะตัดค่อนข้าง flat นะครับ ในลักษณะนี้ แล้วก็จะมีคลิปนะครับ เป็น deep pocket carry นะครับ คลิปเล็กนะครับ แต่ว่าใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นส่วนจุดสัมผัสนะครับ ก็จะเป็น เรียบ smooth นะครับ ก็สามารถจะเสียบเข้าดึงออกง่ายนะครับ แล้วก็เป็น deep carry นะครับทำให้ ไม่เป็นจุดเด่นนะครับ เรื่อง action นะครับ อ๋ออีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบนะ ผมชอบทรงใบมีดนะครับ ก็จะเป็น single edge นะครับ จะเป็นคมด้านเดียวนะครับ ลักษณะจะเป็นคล้ายๆเหมือน spear spear drop point นะครับ ซึ่งทรงนี้เราจะเห็นได้บ่อยในมีดของ Kershaw นะครับ ในหลายๆรุ่นนะครับ อย่างใน Trick หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นทรงมีดประมาณนี้แต่อาจจะกว้างกว่านะครับ ก็เป็นทรงมีดใบที่สวยงามมากๆนะครับ เป็นเอกลักษณ์ให้ความรู้สึกว่ามันคือ Kershaw นะครับ นะแล้วก็อ่า action นะครับ smooth มาก ถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับ Ultratech นะครับ ถือว่าลื่นเลยนะครับ แข็งแรงไอปุ่มมันจะมีการ กิ๊ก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 นิดหน่อยนะครับ ซึ่งซึ่ง Ultratech ก็มีเป็นปกตินะครับ แต่ว่าพูดถึง ความแข็ง ในการ เปิดปิดเนี่ย Kershaw นี้ทำออกมาได้ได้นุ่มลื่นมากนะครับ ช่วงดึงช่วงชักช่วงนี้ค่อนข้างยาวนะครับทำให้ไม่ต้องกลัวว่าจะ accident เปิดออกมาเองนะครับ แล้วก็ตัว ตัว grip นะครับที่ปุ่มนะครับ ไม่ไม่ aggressive นะครับ ไม่คม เหมือน อ่าแบรนด์มาตรฐานอื่น นะครับ ก็ถ้าเทียบกับ Ultratech ละกันนะครับ ของ Microtech จะค่อนข้างคม ตัวนี้จะไม่คม แต่ว่าแต่ว่าหนึบนะครับ ติดนิ้วนะครับ ติดนิ้วแต่ไม่คม ถือว่าทำออกมาได้ดี ผิวสัมผัสนะครับ ตัวด้ามเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็น Aluminum T หกศูนย์หกหนึ่ง นะครับ ก็ ทำสีดำนะครับ ณ ปัจจุบันนะ แต่ผมคาดได้เลยว่าอนาคตต้องคงต้องทำด้ามหลาย ๆ สีออกมาให้เราได้สะสมนะครับ feel สัมผัส จะลักษณะเป็นแบบ chalky chalky นะครับ ไม่ได้เป็นแบบดำด้านนะครับ ไม่มีแสงสะท้อนนะครับ แล้วก็ผิวมันจะเป็นแบบ เนียนๆนุ่มๆ chalky แบบเหมือนสักหลาดอะไรเงี้ย feel จะลักษณะแบบนั้นนะครับ ก็ให้ความรู้สึกที่ดีแพงนะครับ มาถึง ความยาวใบมีดนะครับ ก็อยู่ที่ สามจุดสาม นิ้ว นะครับ ก็ไม่เล็กนะครับ จัดว่า ขนาดกำลังน่าใช้นะครับ มีความ ยาวโดยรวมอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ก็ไซส์ประมาณ Ultratech นั่นแหละนะครับ แต่ว่าด้ามจะมีความกว้างมากกว่านะครับ จับแล้วมันเต็มไม้เต็มมือกว่านะครับ แต่ไม่ได้กว้างขนาด ตัว Troodon หรือ Combat Troodon นะครับ ผมบอกตรงว่าผมชอบเลยแหละนะครับ จับเข้ามือดีมากนะครับ น้ำหนัก แปดสิบห้า กรัม ความรู้สึกแรกที่จับก็คือรู้สึกเบา นะครับ ที่แรกคิดว่าน่าจะหนักนี้นิดนึง แต่ว่าลักษณะคือเบา แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เบาแล้วถูกนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามัน cheap นะ action ดีนะครับ กลางใบ แน่นแข็งแรงแต่ว่าไม่ได้รู้สึก ว่าก๋องแก๊งเลยนะครับ ราคา ราคาตอนนี้นะครับอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับนำเข้าโดย Overseas นะครับ ในห้าง C นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ สู้กับ Microtech ได้สบายๆนะครับ แล้วก็เป็นมีดที่ทำ USA ทั้งเล่มนะครับติดแค่ว่าบางคนก็ว่า Kershaw นะครับเท่านั้นเอง ซึ่ง สำหรับหลายๆคนก็อาจจะคิดว่า Kershaw มันเป็นเขาเรียกว่าตลาดล่างของ แซด ที นะครับก็เป็นแบบแบรนด์ที่ทำราคาค่อนข้าง lower market หน่อยนะครับ แต่ว่าคู่แข่งนะครับ ผมว่าคุณภาพเทียบ Ultratech ได้นะครับ แล้วก็แต่ว่าจะมีในราคา แปดพัน กว่าบาทเนี่ยก็จะมี แบรนด์ใหม่ๆเดี๋ยวนี้ที่ออกมาครับทำ OTF อย่างเช่น Boker อย่างเช่น อ่าอะไรนะ Heritech หรืออะไร Heritech หรือสักอย่างผมจำไม่ได้ถ้ามันเป็นตัว เอ็น เอ็ม นะครับผมก็ไม่เคยลองเนาะ แต่ก็จะมีแบรนด์อื่นให้เลือกอยู่นะครับแต่ผมยังไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะรูปทรง ยังไม่เข้าตานะครับไม่เหมือนเล่มนี้เล่มนี้เห็นทีแรกก็รู้สึกว่าเออน่าลองนะครับแล้วก็รีบ จองกับในห้างไปนะครับพอมาถึงก็ ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวังเลยจริงๆนะครับ ถือว่า คุ้มค่านะครับแล้วก็ถ้าถ้าออกมาอีกสีสันสวยงามก็อาจจะเก็บเพิ่มนะครับ ชอบนะครับ ชอบชอบจับเนี่ยจับแล้วมันรู้สึกดี สัมผัสดีนะครับ เนี่ย มันมันจับเข้ามือนะครับไม่มีส่วนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีส่วนที่มันโพก ทิ่มมือไม่มีนะครับจับขึ้นมากำแน่นๆนะครับ งาน ซี เอ็น ซี เนี่ยมันไม่แฟลตนะครับมันจะมีความแบบเนี่ยหักเหลี่ยมมุม มันทำให้ด้ามมัน feel แบบ contour นะครับ จับแล้วเข้ามือดีมาก ต้องลองสัมผัสเองครับถ้าใครลังเลนะครับก็ผมบอกเลยว่าเอ้ยคุณจัดเลยเถอะ ถูกใจแน่นะครับถ้าใครชอบชอบสาย OTF นะครับมีดออโต้นะครับสายออโต้ก็ ผมว่าสวย น่าใช้มากนะครับ และทรงใบก็สวยด้วยนะครับ ถ้าเป็น Single Edge เท่านั้นเองนะครับแต่ทรงก็คล้ายๆ Dagger นะครับ โดยรวมก็สำหรับวันนี้นะครับก็ First Impression บอกตรงว่าชอบครับ น่าใช้ นะครับ พวกพวกสกรูนะครับก็จะไม่เหมือน Ultratech นะครับไม่เหมือน Microtech ที่ว่าจะต้องเป็นตัวไตรล็อกหรืออะไรที่มันเป็นอันนี้ก็ใช้เป็น Torx ธรรมดานะครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะเป็น ที ซิกซ์ นะครับ โดยรวมแต่ส่วนใหญ่แล้วมีดออโต้ถ้าไม่จำเป็นก็เราก็จะไม่แกะนะครับ นอกจากว่าจะจำเป็นจริงๆก็ก็ก็สามารถ service เองได้ถ้าจำเป็นนะครับแต่โดยมากก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ มีดก็ เพิ่งออกมาปีนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆลองเช็คดูนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าตอนนี้ทาง Overseas ยังมีสต็อกเหลือไหมนะครับ อ่า อ่าณตอนที่ผมทำคลิปนี้นะครับ มีสต็อกเหลืออยู่สองรายการนะครับ ถ้าใครลังเลผมว่าอย่าช้านะครับ ไม่งั้นจะต้องรออีกนาน สำหรับวันนี้chubbyONG ป้ายยาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรมาใหม่ๆ แล้วเดี๋ยวมาโชว์กัน มาคุยกัน สวัสดีครับ